สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พามาหาหม่องซอยหม่องจุ เนี่ย เราลงเนื้อมาใหม่ๆ เลยครับ สดๆ เลยนี่ เบิ่งซี้นสันครับ อื้อหือ แบบแจ่มอะ งัวน้อยเด้อครับนี่ ตอนนี้ว่าคั่นนี่ลอยชั่งเบิ่งแล้วได้ 3 โล 8 ครับ สันตอนหนึ่งครับ มันเป็นงัวน้อยๆ เนาะ มันเป็นบางๆ ครับนี่ เป็นตอนบางๆ ครับ เนื้องัวน้อย นี่ครับ อันนี้เป็นเสือนะครับเด้อ เสือฮ้องไห้ เนี่ย มะพร้าว โอ้ แบบเด็ดเลย อดใจได้บ่เนาะไอ้เนาะ สิบ่ได้ปาดไปนำสตินี่ คักเลย นี่ครับ เพิ่นลงมาแบบเป็นขาจั่งซี้เลยครับ โอ้ย แจ่วฮ้อนนี่ คักเลยเด้นี่ น่องลายขาหน้าครับ ลายมันสิงาม นี่ครับ เนื้อขา เนื้อขา อันนี้นี่ หลายหม่องหลายที่เอิ้นต่างกันครับ อันนี้ หาลางหม่องเขาเจ้าก็เอิ้นบักบกนะครับเนาะ เนี่ย ส่วนนี้ครับ เขียงนี่เพิ่นขายยามเช้า 6 โมงเช้าก็เปิดแล้วแม่นบ่
6 โมงเช้าก็เปิดแล้วครับ
อ๋อ ขายฮอดจักโมงบัดนี้
ขายฮอด 2 ทุ่มครับ
ขายฮอด 2 ทุ่มเนาะ ครับ มันตับพุ้นนะท่านผู้ชม โอ้ย สวยเด้อ สวยเด้อ อย่าว่า
ตับก็ไป ส่ำนี้แหละครับ อย่างงาม ตับก็ได้
นะครับ สดๆ สดๆ
ตับสดๆ ครับ
นี่ก็ว่าสิบ่เอาได้ก็สิได้เอาคือเก่า มันงามครับ เบิ่งเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ แม่น
เป็นตะกึบดีครับ โอ้ย เอาปาดเลยพี่
ได้ทั้งเอิกเลยครับ
เอาแต่นี่ <laughs> เอาแต่นี่ขึ้นไป
ครับ ได้ทั้งเอิกเลยมื้อนี้ ทั้งเอิกเลย ให้เบิดเอิกเลยครับมื้อนี้
เออ ยกมาเต็มเอิกมื้อนี้ บ่เป็นหยัง ผมเอาแต่เทิงคือเก่าแหละ <laughs> บักเชียงเหมียงซื้อของเดียว แต่บ่อยากได้
นี่ สดๆ ได้เลยครับ นุ่มๆ นุ่มๆ เลย
หยุดแค่วันพระนะครับ
หยุดวันพระ
เลย เป็นจั่งใด ได้สั่งได้เลยครับ เป็นบ่ผู้ใด เอาแต่กับข้าวก็ได้เนาะ โอ้ย หาได้ที่ไหน
สามชั้นนุ่มๆ เลยครับ
คักเลย จัดไปครับ เบิ่งทรงอันนี้ก็สิได้เอาเลยนี่ ปาดเลยพี่ อันนี้ปาดเลยนี่ น่องลายขาหน้า
น่องลายก็งามครับ
เออ
มื้อนี้งามเลย นุ่มๆ เลยครับ นี่เป็นน่องลายนะครับ เพิ่นสิเลือกเอาแต่หม่องนี้ก็ให้เพิ่น หม่องนี้มันสิลายงามนำเด้อ
ครับ
เสียบ เขาบอกว่าเสียบครับ
เนี่ย ของแท้ เห็นบ่ ปาดแบบต้องมองเอาเลยว่าเถอะไป
น่องลาย
ท่านผู้ชมเบิ่งโลด คันพ่อค้าใจถึงสิ คันใจบ่ถึงเมื่อกี้นี่ เห็นบ่ ตอนที่ปาดออกมาหั่นนี่ มานำนี่ อันลุกลงไปว่าหั่น
ต้องปุดเลยนะครับ
แม่นครับ นี่ของแท้เพิ่น
น่องลาย ครับ อันนี้หางปลาค่องามๆ ผู้ใดมักเนื้อลาบเด้อครับ
นี่นะครับ
หางปลาค่องาม
หม่องนี้ปลาช่อนสันในเทียมครับ
หางแข็ง
ค่อยดี
ผู้เพิ่นมักเนื้อลาบเด้อครับ เนื้อลาบนี่สิ ส่วนนี้สิแซ่บครับ เนื้อขา
เฮาจุขาจุสะโพกโบกดากมาหลายแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้จุบักบกลองเบิ่งครับ ก้อนใหญ่ๆ
เบิ่งเนื้อบักบกเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
เนื้อบักบก
เอาจัดชุดจุให้จักครึ่งโลนะครับ
ชุดจุหนึ่งชุด
ครับผม จัดตามปกติเลย อย่าให้หลายกว่าพิเศษ เดี๋ยวมันสิบ่พอลูกค้าผู้อื่น
<laughs>
<laughs>
เป็นส่วนไหนครับ ส่วน
นี่แหละครับ บักบก ตับ ดอกจอก 30 กีบนี่แหละ
โอ้
นี่เลย นี่เลย
มื้อนี้จุคาเขียงเลยตัวนี้
จุคาเขียงครับ ไปใส่กันหน้าร้านเลยครับ โอ้ เสียงถืกมีดดังควกบ่นึง เข้าท่าขนาดเลย
เนื้อสด
สดแฮง สดแฮง โลจักบาทละอ้าย ซุมเนื้อลาบเนื้อจุจั่งซี้
เนื้อลาบอยู่นี่ขายโลละ 300 บาทครับ
300 บาท โอ้ ไม่แพงนะครับ 300 ถ้วนเลย
นี่ มีดอกจอกนะครับ มีดอกจอก
สีบ่ดำบ่คล้ำ งัวน้อย งัวตัวน้อย
แล้วก็ผ้าขี้ริ้ว โอ้ ผ้าขี้ริ้วมื้อนี้งามๆ เลย สดๆ เลย สดๆ เลยมื้อนี้ผ้าขี้ริ้ว
อย่าให้หลายเด้อ จ่งไว้ถ้าขายผู้อื่นนำแหน่
แม่นอีหลีว่าเพิ่นกิน
เออ
พวกอะนั่นให้
แหม เอาพอดี เอาส่ำหมู่
เอาให้จักโลแนวงามๆ คือเพิ่นนั่นล่ะ
<laughs> เห็นว่า
ร้านมันมักซอยจุ
ครับ
ย้อนนั่นเบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะ วิ่งกินเป็นเด็กน้อย
มักหลายคันแทนานี่ โอ้ เป็นตะกรุบดีให้ คักคักคัก นี่ครับ เช้าๆ
คือส่ง
เปิดร้านแป๊บนึง โห ลูกค้ามาเต็มร้านเลยเพีย
คือได้หลายแต่ร้านนี้เนาะ
สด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  พ่อมาจากบ้านใดล่ะพ่อ
เออ เอานั่นเนาะ
มาน้ำเที่ยง โอ้ น้ำเที่ยง น้ำเที่ยงพุ้นอ่ะ โอ้ มาไกลตัวนี้ ครับ เขียงทางพุ้นบ่ค่อยมีเนาะ
พี่ละเอาหยัง เอาเสือหรือเอาเนื้อลาบครับ
บ่มีเลย
เนื้อลาบเนาะ
ครับ รายการเยอะ ลงหัวตะลงมาหั่นนี่ ครับ เอาทางมันงัวตัวน้อยครับ ครับ มาซอยนำกันครับ ขออนุญาตปรุงแจ่วก่อน แจ่วปรุงบ่ทันแล้ว ไอ้นี่ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับผม ซอยถี่ดีดอง ขมจนยางเดา พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดสนใจก็ทักไปในเพจเฟซบุ๊กเลยนะครับเด้อ อ้ายบอยเด้อครับ เอาใส่เข้าไปจักหน่อย เชฟ เนี่ย ขมจนยางเดา มื้อนี้บ่มีเพียเลย มีแต่บีเลย ขมๆ เลย เนี่ย นี่ครับ บักบกครับ บักบก โอ้ มันจังเลยนี่ นะ นำเลย อื้อหือ โอ้ กรุบๆ สู้ฟันดีครับ ว่าจะบ่เอาเด้มื้อนี้ อดใจบ่ได้ งามแฮง บักพร้าวครับ หอมครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ นี่ฝนตกเช้าแม่พร้อม ถนนเส้นนี้เป็นถนนหน้าอำเภอนะครับเด้อ ถนนผ่านตัวอำเภอประจักษ์ สำหรับร้านเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับปั๊มพีทีครับผม ปั๊มพีทีอำเภอประจักษ์ นี่ครับ ผ่านไปผ่านมา มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ มาลองคันแทนามาเนี่ยท่านผู้ชม เบิ่งสี บ่ดำบ่คล้ำ เหลืองอ้อยๆ จุ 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 ปวดๆ เลย เนาะ 30 กีบมาพันตับจักหน่อย เนี่ย นี่ครับ ตับสดๆ เด้งๆ เอาไปใส่ตอนตับใหญ่กว่าตอน 30 กีบมัน จุ่มครับ บ่มีหม่องวางมีดเด้อนี่ ซดไปเลย อื้อหือ 30 กีบเพิ่นก็ปุดปัดดีนะครับ ตับก็ลื่นละลื่นละเลย อื้อหือ ได้การครับ ลูกค้าก็มาเลย เอาดู ดอกจอกคือยำได้บ่เด้อ ดอกจอกเด้อ มันสิอยากเหนียวแน่เด้อแต่เก่า ทำไมลองมันกันเนี่ย โอ้ สีงามไปเด้อ สีแบบเหลืองๆ สีหมดเลย ที่จริงเครื่องในพวกนี้มันดำๆ เลยครับ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันเป็นจั่งซี้มาเลย หรือเพิ่นล้างดี หรือมันเป็นของที่มันออกมาจากตัวงัวแบบนี้เลยก็บ่จัก พอได้ พอได้ ติดใจคันแทนาแล้ว กรอบดีครับ คันแทนา โอ้ แจ่วสดแฮงบ่ได้เลย ขมลิ่ว แซ่บครับ เนื้อบักบก เนื้อบักบก กรุบ พลอย แบบแซ่บอะ มารีวิวมาแนะนำเขียงเนื้อแซ่บๆ แถวบ้านครับผม ผมมาฝากมาต้อนเป็นคลิปสั้นๆ เท่านี้นะครับ ผู้ใดอยากไปหามาแวะแถวนี้นะครับเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกล อยากมาลองซิม นี่ครับ เบอร์โทรเพิ่น 063 026 2825 ครับผม 066 161 9078
เจ๊นุชเนื้อสด
นะครับ เจ๊นุชเนื้อสดนะครับ บ้านหนองลุมพุก สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม